ที่พวกคุณเห็นอยู่นี้คือ ห้า เกมใน Roblox ที่โคตรจะแปลก โดยผู้ที่สนับสนุนเราในวันนี้นะครับก็คือร้าน Red Shop มีไก่ตันหนึ่งบาทลงทุกวันเวลาสี่ทุ่ม ไก่ตันศูนย์บาทลงทุกวันศุกร์เวลาสามทุ่ม และยังมีสินค้าอื่นอีกมากมาย เอาเลยครับพวกคุณสามารถไปดูคลิปต่อกันได้แล้วไป เรามาเริ่มกันในเกมแรกครับ เกมนี้คือ Human Giraffe เป็นเกมที่เรียกได้ว่าแปลกสุดๆครับ เพราะว่าคุณจะได้เล่นเป็นยีราฟที่คอยาวสามารถยืดได้ไม่มีขีดจำกัดครับ แถมยังพุ่งไปข้างหน้า หมุนตัว หรือแม้แต่ใช้คอยืดไปฟาดผู้เล่นคนอื่นแบบงงๆได้อีกด้วย ตัวเกมมีฟิสิกส์สุดเพี้ยนที่ทำให้ทุกคนสามารถเคลื่อนไหวได้ดูตลกครับ ลองนึกภาพยีราฟที่ตัวเล็กกว่าคอ แต่สามารถเหวี่ยงตัวไปได้อย่างอิสระดูครับ แล้วลองจินตนาการดูว่าคุณกำลังใช้คอยืดยาวนี้ ไปชนคนอื่นภายใน map จนตัวของพวกเขาปลิวครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้ลิ้นของเราโหนไปเหมือนสไปเดอร์แมนได้นะโดยมองว่าเกมนี้มันก็แปลกๆดีครับ แต่ก็ไม่ได้สนุกอะไรนะ แค่สามารถลองเข้าไปเล่นดูได้ครับ แต่มันก็แปลกดีนะ ใครเป็นคนคิดวะเนี่ย มาใน map ที่สองครับ map Broken Bone ภาค ห้า คือ map นี้เนี่ยมันมีมาถึงภาค ห้า แล้วแสดงว่า map ก่อนๆเนี่ยต้องได้ผลตอบรับดีแน่ๆเลยครับ ไม่งั้นคงไม่ทำหรอกถูกไหม ถ้าคุณคิดว่าการกระดูกหักเนี่ยมันเป็นเรื่องน่ากลัว ต้องลองมาเล่น map นี้ก่อนครับ Broken Bone ภาค ห้า เป้าหมายของเกมนี้ก็คือการกระดูกหักตัวเองให้ได้เยอะที่สุดครับ ก็คือคุณจะต้องกระโดดลงมาจากหน้าผาสูงเสียดฟ้า พุ่งชนก้อนหิน หรือกลิ้งตกลงมาจากที่สูง แล้วก็มาดูจำนวนกระดูกที่แตกในแต่ละรอบ เกมนี้มีการนับคะแนนจากจำนวนกระดูกที่หักครับ พร้อมเสียงและภาพที่ทำให้คุณหัวเราะได้ตลอดเวลา ความสนุกคือการได้ลองหาวิธีใหม่ๆ เพื่อทำลายสถิติให้กระดูกของตัวเองหักครับ ใครจะคิดเลยครับว่าการเจ็บตัวก็สามารถทำมาเป็นเกมได้ มันก็แปลกสมชื่อจริงๆนั่นแหละครับ กับเกม Broken Bone หรือทำกระดูกให้หักนั่นเองครับ มาใน map ที่ สาม ครับ map Clean Up Roblox เกมนี้เหมาะสมสำหรับคนที่อยากระบายครับ เป็นเกมที่เปิดโอกาสให้คุณถือปืนเลเซอร์ แล้วกำจัดตัวละคร Roblox ที่คุณไม่ชอบออกไปจากโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือใครอื่นๆก็ตามครับ ซึ่งภายใน map คุณจะเดินไปเจอตัวละครที่หลากหลายครับ ตั้งแต่ผู้สร้างเกมไปจนถึงตัวละครที่คุณอาจสงสัยว่ามันมาอยู่ในเกมนี้ได้ยังไง งานของคุณก็คือเลือกว่าจะลบหรือปล่อยผ่านตัวละครเหล่านี้ครับ ความสนุกคือการตัดสินใจแบบไม่มีใครว่าคุณผิด และที่ฮาคือมันก็จะมียูทูบเบอร์หรือแม้กระทั่งผู้สร้าง map ครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้เลเซอร์ หรือว่าจะโยนพวกเขาออกไปให้ไกลๆสำหรับใน map Clean Up ก็คือ map ระบายอารมณ์ดีๆนี่เองเลยครับ มาใน map ที่ สี่ ครับ Be a Toy เคยคิดไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเป็นของเล่น ใน map Be a Toy คือเกมที่ให้คุณแปลงร่างเป็นของเล่นสุดน่ารัก เช่นตัวต่อเลโก้ตุ๊กตาหุ่นยนต์ หรือแม้แต่ของเล่นที่ออกแบบมาสุดแปลก ในเกมนี้คุณจะได้วิ่งเล่นในโลกที่ทุกอย่างใหญ่โตเหมือนบ้านของแอนดี้จาก Toy Story แต่คุณสามารถเป็นของเล่นตัวเล็กๆ ที่สามารถซ่อนตัวใต้โต๊ะไต่ขึ้นไปบนชั้นหนังสือ หรือเล่นกับของเล่นตัวอื่นในแบบที่คุณต้องการในจินตนาการนั่นเองครับ นี่คือเกมที่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์และความสนุก ซึ่งเราก็สามารถถอดแขน หรือแม้กระทั่งหัวของตัวเองได้ครับ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นของเล่นอย่างตัวต่อเลโก้นะครับ มากันใน map ที่ ห้า ครับ map Moving Simulator มีใครอยากจะหล่อเหมือนชิโก้บ้างหรือเปล่าครับ นายแบบที่ว่ากันว่าหล่อที่สุดในโลก ในแมปแบบนี้ก็คือจะให้เราทำการดูแลตัวเอง และทำให้ตัวเองออกมาหล่อที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นการมิววิ่งเพื่อให้กล้ามของตัวเองชัด หรือการปลูกผม แม้กระทั่งการออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามตัวเองใหญ่ และหุ่นออกมาอย่างกับนายแบบ หรือแม้กระทั่งการรักษาสิว เพื่อให้ตัวเองออกมาหน้าตาดีแบบว่า perfect กันเลยทีเดียว ซึ่งไม่เพียงแค่หน้าตาหรือหุ่นที่เราต้องดูแลนะครับ แต่แม้กระทั่งฟันของเราก็ด้วย เราจะต้องดูแลฟันของเราให้ออกมาขาว ขาวแบบว่าขาวจริงๆครับ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในแมปสุดแปลกที่ผมได้ไปเจอมานั่นเองครับสำหรับในวันนี้เป็นไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า ขอโทษด้วยนะครับที่ช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิป พอดีผมติดธุระทางบ้านนิดหน่อย มีปัญหาครอบครัว เอาง่ายๆผมขอกำลังใจด้วยปุ่มไลค์ข้างล่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ก็พอ อย่ากดมาสองทีนะ กดแค่ทีเดียวก็พอครับสำหรับวันนี้ไปเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีปีใหม่ครับผม จุ๊บมั่ว